ฟูเอ้ย ฟู ฟูครับ เมื่อไหร่น้องจะตื่นลูกฮะ เมื่อไหร่น้องจะตื่นอ่ะฮะ เมื่อไหร่น้องจะตื่น หนาวเหรอลูก ฮะหนาวเหรอให้ยายปิดแอร์ไหม ยายปิดแอร์ไหมลูก หนาวเหรอ ฟูครับ ฟูครับ ฟู เป็นยังไง หนาวไหม ให้ยายปิดแอร์ไหมคะลูก หืม อ่ะอ่ะอ่ะตื่นมาหยอกกันอีกแล้ว หยอกกันนะบิวตี้นี่ชอบกวนน้องว่ะ ไปลูกไปตื่นได้แล้วสายแล้วลูก จะตี 5แล้ว ฮะตื่นแล้วไปไปเร็ว เอ้ย ตีนี่แย่งตักยายอีกแล้วว่ะ ตีแย่งตักยายอีกแล้วตี ไหนลูกโอ้ย ไหนน้องหนาวมากเลยลูก หนาวมากไหมคะ โอ้ยตื่นมาขี้ตาเต็มเลย ตื่นมาขี้ตาเต็มเลยลูก เอ๊ะ เอ้ามุดตักยายเนี่ยโอ้โหมุดตักยายเนี่ย มุดตักยาย ไปนอนต่ออีกแล้ว นอนต่ออีกแล้วลูกมาแป๊บเดียวนอนต่ออีกแล้ว หนาวมากไหมลูกไป ไป ไหนที่ตื่นมาขี้ตาเต็มไหมยายดูสิลูก เอ้ย หนาวเหรอลูกหนาวไหม พ่อครับ ไปยายปิดแอร์ให้ไปลูกไปเร็ว ลูกมาเร็ว